ข่าวดังปังเล่าวันนี้นะคะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ กรณีรถบรรทุกดินตกอุโมงค์ก่อสร้างโครงการนำสายไฟฟ้าลงดินทรุดตัว ปากซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นเหตุให้รถติดกันยับทั่วกรุงติดยันมืดยันค่ำเลยนะคะ และที่กระจกด้านหน้าของรถบรรทุกคันนี้ค่ะ ก็มีรูปดาวแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว บี สีเขียวนะคะ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันใช่ส่วยสติกเกอร์ไหมเนี่ย และก่อนหน้านี้นะคะ ประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ระบุว่าสติกเกอร์ที่ว่านี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของส่วยสติกเกอร์ค่ะ ซึ่งต่อมาทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรก็มีการสั่งให้จเรตำรวจนะคะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่ามีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมหรือไม่อย่างไรนะคะ โดยให้รายงานผลให้ทราบภายใน สาม วัน หากพบก็จะมีการดำเนินการเด็ดขาดทั้งทางด้านอาญาวินัยและปกครองทันทีค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะ มีรายงานมาแล้วค่ะว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เสร็จแล้วค่ะ โดยแหล่งข่าวซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการให้ข้อมูลนะคะ ว่าผลสอบก็คือฟังดีๆนะคะ ไม่พบข้อมูลการรับส่วยและการกระทำผิดของตำรวจทั้งสน.พระโขนงและตำรวจที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนการบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะ เป็นเรื่องของกทมที่จะต้องตรวจสอบ เพราะว่ามีการแบ่งหน้าที่แบ่งเขตรับผิดชอบกันเป็นที่เรียบร้อย ก็แน่ละค่ะ สติกเกอร์นี้ก็เป็นที่วิจารณ์กันอย่างมากในตอนนี้นะ ซึ่งเสี่ยบิ๊กค่ะ ก็ยืนยันว่าไม่ใช่สัญลักษณ์ส่วย แต่ว่าเป็นการใช้ตัวย่อชื่อของตัวเองมาเป็นสัญลักษณ์นะคะ โดยเขาบอกว่าเขาเกิดวันพุธค่ะ ก็สีเขียวใช่ไหม และรูปดาวเนี่ยก็เพราะต้องการเป็นดาวรุ่งเท่านั้นเอง ก็ว่ากันไปสรุปจบนะคะ ไม่พบส่วยรถบรรทุกค่ะ